สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเปิด Baby Three เวอร์ชันที่ สอง อีกแล้วครับ วันนี้เป็นวันเกิดของเฮียซานเฮียของ Sunshiro นะมาม่าอัมก็อยากได้หนึ่งตัว เรามาดูกันว่าใครจะได้ตัวไหน โดยเราเพิ่งรู้มาว่าแต่ละตัวเนี่ยน้ำหนักมันไม่เท่ากัน เราก็เลยพยายามชั่งหาน้ำหนักตัวที่เราต้องการที่อยากได้ก็คือตัวสีดำตัวข้างหน้าปกนี่เลยครับ และตัวต่อมาก็คือคาปิบาร่านั่นเอง แล้วก็เขาบอกว่าตัว สอง ตัวเนี่ยมันก็จะหนักกว่าปกติ เราก็เลยชั่งตัวที่มันหนักมาครับมาลุ้นกันว่ามันจะได้ตามที่เขาบอกไหมเฮ้ย
เฮ้ยล็อกสตาร์
เฮ้ย มาดูกัน
แกะเลยนะ
Baby Three ของเฮียกับของมาม่าจะได้ตัว secret rare หรือเปล่า วันนี้วันเกิดเฮียนะ
แกะเลยนะ
ไปเลย
แกะเลย one two go อาจจะเป็นกบก็ได้ลูก
secret หรือเปล่า
ใครจะได้ secret rare นะ
มันอัดแน่น
อย่าเพิ่งดูการ์ดนะ
อย่าเพิ่งดูการ์ดนะซัน ซันอย่าห้ามดูการ์ดนะรับโอเคยอดเยี่ยม
หันมาทางนี้สิ
จับไปก่อน
จะได้ตัวไหน ดูไหนเอ้ยกบเป็นตัวนี้ป่ะ ไม่ใช่ลูกเจี๊ยบ
อันนี้ไม่ secret นะ
อ่าอันนี้ secret มีสองตัว
ไม่ใช่กบเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวอะไรนะ มังกรปะ
เออลองดูดิ
หรือว่าอะไรสักอย่างเนี้ย
อันอันนี้มังกรเล็ก
ฉันแก่แล้วด้วยอะไร
เออซันแกะแล้วดู
เหลือ
ตัวเหลืองเหรอ
ไก่
เป็นไก่ละลูกเจี๊ยบ เฮ้ย
ไม่ได้อะไร
อุ้ย
เฮ้ย ตัวดำ
เฮ้ย
ตัวดำ
เหมือนในหน้าจอนี้เลย
ตากิ้ง
ตัวนี้เลยใช่ไหมตากิ้งด้วย
ตะกิ้งไหมแค่ตะกิ้งไหม
ของซันตากิ้งไหม
มาตะกิ้งไหม
แล้วก็ตากิ้ง
โอ้
โอ้
แสดงว่ากล่องนี้ตะกิ้ง
กล้องได้ทุกทิศทางไหมกลิ้งได้ทุกทิศทางไหม
มันมันผืดมากเลย
มาได้แค่ซ้ายกับขวา
ซ้ายกับขวาของซันได้ขึ้นลงด้วยใช่ไหมเออของซันได้ขึ้นไม่ไม่หมด
เหมือนกันหมดปะ
มันจะได้ซ้ายขวาขวากับขึ้นลงหมด ของตัวนี้ได้ขึ้นลงหมดอ่ะให้เฮียให้เฮียรันจับหน่อย
เออ พาให้เฮียเล่นหน่อย
เออ ขึ้นลงได้หมดกับซ้ายกับขวา
ขอลองตัวนี้หน่อย
ขอ
เออ มันมันจะทำหน้ากวนตีนได้ทั้งคู่แหละ
ตัวนี้ตัวนี้ไม่กิ้งนะ ตัวนี้น่าโกรธ
เออ
มีแต่คนอยากได้น่าโกรธนะ
ไหนลองเทียบกับหน้าโกรธสิ
นะ
เออหน้าโกรธมันหายาก
เอ้
โกรธ
ยของเจ๊เป็นสีอะไร
ไหนดูปากหน่อยสิดูปาก ปากมันเป็นแบบนี้เหรอ
โอจู
ของเฮีย
อันนี้ปากแลบลิ้น
พอดีเลยเฮียได้ตัวดำแปลกและลิ้มเออ
เฮ้ยนี่น่ารัก ดูแก้มมันสิ
ตาอย่าเขวดิลูก หันมาทางนี้ก่อนเย้อย่างเงี้ยน่ารัก แต่ถ้ามันไปซ้ายกับขวามันจะดูตลกละถ้าเข้ากลางก็จะตลกเลยเว้ยเฮ้ยได้อยู่อันนี้ได้อยู่
เฮ้ยได้เป็ด
อืม
ไหนดูของซันดิดูเป็ดหน่อยสิว้ายกิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้ง
มีหางไหมมีหางเหมือนกันไหมตัวนี้มีหาง
ของซัน ของซันได้ไป ของมาม่าได้ไปทุกทิศทาง อันนี้ของมาม่าอัมนะ
นี่ค่ะ
มาได้ชิคกิ้ง
แล้วก็ขอดูการ์ดข้างในหน่อยสิ
อ่า
เออใช่ยังไม่ได้ดูการ์ดเลย
ดูการ์ดหน่อยเฮ้ยตัวนี้ทำตาน่ารักได้
แต่ตามันไม่ตรงนะการ์ดอ่ะ
ไหนดูการ์ดหน่อย
อ่าฉันอยากได้ตัวนี้น่ารัก
เออป้ามก็อยากได้แมว
สีขาวเข้ากับลาบูบู ไหนของดู
อ๋อ
Sunshiro ดิ เป็นไก่หรือเป็ดเนี่ย มันเขียนไว้เป็นลูกเจี๊ยบอ่ะ
ลูกเจี๊ยบหรือเปล่า
อันนี้เป็น chicken chicken ของน้องซานมันเขียน
Chicken
เฮ้ยเบา
ว่าอะไรอ่ะ
Rabbit
เป็น rabbit
ๆเออนี่
มีขา
หงอนทำไมอยู่ตูด
หางมันเปล่า
หางอะไรตีนอะไรมีข้างเดียว
ไหน
มีฟันกระต่ายเลย
หางไก่อ่ะ ของแท้ต้องมีหางไก่ไง
ไหน
ฟันกระต่าย
อืม
ของน้องเป็นปีก
ไหนดูที่
นี่
อ๋อมีตรงหู
หูที่ไหนล่ะ
ตรงไหนอะ
นี่หูไม่ใช่ปีกเหรอ
แขนแขนขี้ข้างแล้วเนี่ยนี่มีขี้ข้างอ๋อนี่ไง
เนี่ย
โอ้แสดงว่าของซันมีปีก เออตัวนี้ไม่มีปีก
ตรงไหน
ตัวนี้มีหู
เออ แก้มมันเป็นสตรอเบอรี่
เอ้ย
แก้มเฮียเป็นอะไร
อืม อันนี้เป็นหัวใจแก้มสตรอเบอรี่กับ
หัวใจ
แต่อันนี้นี่โกรธ
หัวใจ นี่นี่เป็นรูปอะไร กดกดกลมๆ
ปากก็โกรธ
โอเค
ตาก็โกรธ
อืมเฮ้ยมันเหมือนไก่จริงด้วย
กล่อง
แล้วไก่มีหางด้วยใช่ไหมเออ
เออ เราก็ได้โทนสีนี้เนาะ
อืม
เนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้อะไร อะไรก็ไม่รู้เลยหนอน
เออ
นี่เฮีย
สีเหลือง
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเปิด Ver3 เวอร์ชันที่สามนะกำลังมาแล้วเวอร์ชันที่สามเนี่ยมันจะมีตัวของมันด้วยมาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Sunshiro Channel ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อะไรอะมัง